ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับ ครับวันนี้พามาดูรถเข็นมัน ทีมงานมาโนดเพื่อนมาโนดต้นไทรนะ วันนี้เก็บเสร็จแล้วเพื่อนขุดเสร็จเก็บเสร็จกันแล้วตอนนี้ก็เริ่มย่ำทางนะ วันนี้ก็ลงมา2คันแล้วนะเพื่อนวันนี้มา4คัน เป็นยันมา3คันนะ นี่นะมานะ1คันโน้นนะลงไปแล้วเลี้ยวหัวขึ้นมานะ ย่ำทางเสร็จแล้ว คันนี้เป็นยันมา150เพื่อนเนี่ย นี่กำลังลงย่ำ เนี่ย นี่โดนเพื่อนคันนี้ พอดังนิ่มๆเลยนั่นเพื่อน สงสัยยังไม่ได้ทะลวงไส้นะ อีกคันแซทีก็เริ่มจะลงแล้วนะเพื่อน แล้วก็อีกคันก็ยันมาที่มาใหม่ก็จอดอยู่หน้าเลยนะ นี่เพื่อน จอดอยู่หน้าลุงน้อยเนี่ยคันนี้ไม่ได้ลงคันนี้ได้นาริมเนาะ ไปดูแซทีกันเพื่อนแซทีกำลังลงมานะ เพื่อนแซทีลงมานะ มาย่ำทางแล้ว เริ่มเจาะอันนั้นเพื่อนใส่แบกขึ้น เจาะล่างพอดินดูแล้วดินติดเยอะเพื่อน เจาะล่างแล้วก็แบกขึ้นเหมือนเก่า พอดังนิ่มๆเลยนะเพื่อนเนี่ย เวลารถจอดอยู่กับที่เดี๋ยวลุงน้อยจะลงไปรีวิว ให้ดูใกล้ๆนะ ข้างล่างจอกเละๆนะเพื่อน ข้างล่างช่วงนี้สูง ไปช่วงหน้าลุงน้อยเนี่ยตรง คนเก็บเสื้อเขียวๆเนี่ยนะช่วงนี้จะออกเริ่มต่ำไปแล้ว ออกสีเละๆหน่อย แล้วก็ชายล่างก็เป็นนานะ แต่หัวดีนะเพื่อน ช่วงล่างแต่ก็มีเน่า ก็ต่ำ ราคาตอนนี้ก็ประมาณ 2,000 2,000 นิดๆนะเพื่อน ราคาก็ ยังพอได้นะ 2,000 นิดๆ ที่ลงก็ร้านโน่นนั่นเพื่อนฝากสลกบาทไปนะ ไม่ต้องเกตเลยนะเพื่อนเนี่ยขูดเสร็จอะรถลงย่ำได้เลยนะ เดี๋ยวดูการกลับหัวนะ มากลับหัวเนี่ย ไม่ได้ลงไปกลับข้างล่างนะเดี๋ยวกลับตรงนี้เลยเพื่อนช่วงนี้เน่าเยอะนะเนี่ย หัวเนี่ยเน่าขาวเลยช่วงนี้จะต่ำนะ เน่าเต็มเลยมันหัวดีด้วยเพื่อนช่วงล่างหัวใหญ่นะเนี่ย แต่เน่าเยอะ เนี่ยนะเพื่อนหัวดีเลยหัวใหญ่แต่เน่าใช้ ช่วง โอ้เพื่อนช่วงนี้ มาช่วงบนนี่ก็ไม่เท่าไร ช่วงติดนานเพื่อนเน่าเยอะ นั่นเพื่อน แต่455โครงเป็นลิ้มนะเพื่อน ลิ้มจิ้มเส่งนะเพื่อนโครงอ่ะ คือถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ เขาเรียกกัน MCK เพื่อน ไปหลบรถก็แป๊บนะ เพื่อนเนี่ยนะ ไม่ต้องเกตไม่ต้องเกียร์เลยนะถนนทาง ขุดเสร็จก็ลุยได้เลยเพื่อน กลับหัวเสร็จแล้วเพื่อน น่าจะถอยหลังนะถอยหลังลงไปเก็บข้างล่างขึ้นมานะเพื่อนนะ หนังนิ่มเลยนะหนังกระเพาะเลย ดินออกค่อนข้างจะเป็นดินเหนียวนะเพื่อนเดินติด รองเท้าเลยเพื่อนเนี่ย เหวี่ยงนะเพื่อนต้องค่อยๆเอาคนแข็งๆนะเพื่อน งั้นเหวี่ยงเพื่อน ถอยจะเหวี่ยงจะฟัดเลย เละช่วงล่างเพื่อนเนี่ยเละเลยนะ หัวเน่าเสียดายมากเลยเน่าเยอะเลยเนี่ย เนี่ยนะ หัวเน่าขาวไปเลยเน่าอ่ะ ลุงน้อยจะเน่าตรงนี้ป่ะไม่รู้นะ เสียดายมากตรงนี้เน่า นี่นะปล่อยมา ช่วงล่างเนี่ยเพื่อนเนี่ย เน่าเยอะเลย น่าจะจอดไว้ไกลๆแล้วก็คงจะแบกขึ้นนะ เนี่ยเพื่อนเนี่ย ตอนนี้ก็วิ่งขึ้นบนน่าจะไปย่ำข้างบนเลยไปเก็บข้างบนก่อนไม่รู้นะ ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย เริ่มขยับแล้วนะ เฉาะไปเก็บไปเพื่อน ดินติดเยอะเพื่อนน่ะ เฉาะล่างคนเฉาะก็ คนเก็บก็แย่นะยกช่วงยกอ่ะหนักเพื่อน ยันมา150เพื่อนนะ เหมือนล้อกว้างๆนะเพื่อนน่ะ ลิ้นจิ้มเสียงเพื่อนเนี่ยโกง สองลูกเตะ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวช่วง ก็ทำช่วงดึงลูกเตะ ขึ้นลูกเตะนะแล้วแบบดึงถอยหลังนะเพื่อนเดี๋ยวจะรีวิวให้ชัดๆ ตรงนี้ก็ประมาณ7 ไร่เพื่อนเนี่ย รถไถนาเดินตามก็4 คันเพื่อนไอ้แตนคันนึง เขากะเอาให้เสร็จนะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปลงเจ้าใหม่ พรุ่งนี้นะวันนี้กะเอาให้เสร็จ รถสวยๆเลยเพื่อน รถสวยๆเลยนะ มานะหนึ่งเพื่อน นี่นะเพื่อนเดี๋ยวรีวิวช่วง ที่ก็แปลงดึงถอยหลังนะเพื่อน นี่นะเพื่อน ก็กลับ ออกใหม่เพื่อน นี่นะช่วงเนี้ย นานมาออกใหม่แล้วก็ขาล่างก็ ออกใหม่เหมือนกันเพื่อนขาล่างก็แปลงต้องทำขาแปลงขาใหม่เพื่อนแปลงขาช่วงเนี้ยนะช่วงหน้า ถึงจะดึงถอยหลังได้แต่ช่วงหลังก็ใส่ นี่นะเพื่อนช่วงหลังใส่เหมือนเดิมนะ เนี่ยช่วงหลังใส่เหมือนเดิมใส่น็อตเหมือนเดิม ช่วงหลังใส่น็อตเหมือนเดิมเพื่อนต้องแปลงขา ช่วงนี้เอานะเนี่ย แปลงขาช่วงหน้าเอาน่าจะเจียออกแล้วออกใหม่นะ ให้ช่างในอู่ทำได้เพื่อนเนี่ย นี่นะเพื่อนเห็นกันแล้วนะ มานะหนึ่งเพื่อนคันนี้ เพื่อนนี่นะนี่คันนั่นเพื่อน แต่มา150เพื่อนเนี่ย อันนี้มีไดชาร์จด้วยนะคันนี้ คันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะเพื่อนมีไดชาร์จโครงเป็นโครง กระทิงซูเปอร์ KS นะ อันนี้ติดเครื่องเสียงนะเพื่อน เนี่ยเห็นไหมเพื่อน อันนี้มีเครื่องเสียง นะ กระทะดุมกระทะเป็นนี่นะ คอสลี่ใหญ่เพื่อนเนี่ย หอบเพาะเลยนะ เห็นไหมเพื่อนเนี่ย ไดชาร์จ วินก็5 แปะ 6เพื่อนทุกคันนะ เสียงหอบเพื่อน เพาะเลยนะ สองลูกเตะเหมือนกันนี่นะ ยางน่าจะเป็นซูเปอร์สโตนนะหน้ากว้างเพื่อนนะ เพิ่งลงเพื่อนยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ ดินติดเก็บกว่าจะเสร็จเนาะ กองยังไม่ได้นานนะเพื่อน นี่นะเพื่อนล้อ 8.25 ขอบ 16
ใครจะปวดอีกวะ
นี่ใหญ่ๆเลยนะเนี่ยสตอรี่
อ๋อ
คันนี้อยู่หน้าริมนะเพื่อนเนี่ย กำลังเฉาะกันอยู่เพื่อนเนี่ย
เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว
งั้นเพื่อนลงหมดแล้วนะ ก็ จะเริ่มเอาขึ้นแล้ว คนเฉาะก็เริ่มเฉาะกันเรื่อยๆนะ เฉาะแล้วก็จะแบกขึ้นทีเดียว เสร็จทิ้งเสร็จก็ถอยไปเอาปลายก่อนนะ ก็ดังนิ่มๆนะเพื่อน เนี่ยนะเพื่อน สักที155กองเดิมเพื่อน ท่อหน้า นี่นะ ลูกเตะที่เขาตัด แปลง พวกแปลงช่วงนี้เพื่อนเนี่ย ทำใหม่นะ ก็จะมาดึงถอยหลังได้เนี่ย ช่วงนี้ มาหน้าหนึ่งเพื่อนเนี่ย ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ